สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก็เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ประวัติพอสังเขปของโรเจอร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับแต่งตั้งเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับเข้าคุมทีมเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ในปี สองพันสิบเก้า โดยเซ็นสัญญากันจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง โรเจอร์คุมทีมเซลติกมา สองฤดูกาลครึ่งและก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง เจ็ด รายการ รวมถึงแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีก สอง สมัย ผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือนะครับมีชื่อเสียงในอังกฤษอยู่แล้ว ก่อนมารับงานที่ คิงเพาเวอร์ สเตเดียม หลังจากก่อนหน้านี้นะครับทำทีมลิเวอร์พูล สวอนซีซิตี้ เรดดิ้ง และก็วัตฟอร์ดมาแล้ว เขาเริ่มต้นอาชีพการคุมทีมกับวัตฟอร์ดเมื่อปี สองพันแปด ที่ผ่านมาหลังจากฝึกฝนนักเตะเยาวชนให้กับเรดดิ้งและก็เชลซีซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับก็พาวัตฟอร์ดเนี่ยรอดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลแรกแล้วก็ย้ายมาทำทีมเรดดิ้งในฤดูกาลต่อมาเบรนแดน โรเจอร์นะครับย้ายมาประสบความสำเร็จกับสวอนซีซิตี้และก็ขณะนั้นเนี่ยเขาเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษจนเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างน่าทึ่งหงส์ขาวสวอนซีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกภายใต้การนำของโรเจอร์ด้วยการจบอันดับที่ สิบเอ็ด โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นกับทีมใหญ่นั่นทำให้โรเจอร์นั้นได้ย้ายมาทำทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาเป็นอีกครั้งนะครับที่โรเจอร์นั้นสามารถสร้างทีมที่เล่นฟุตบอลได้อย่างน่าตื่นเต้นที่แอนฟิลด์แม้จะจบอันดับที่ เจ็ด ในฤดูกาลแรกที่เมอร์ซีไซส์แต่ฤดูกาลถัดมานะครับฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสิบสี่ เนี่ยเขาพาทีมคว้ารองแชมป์โดยตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ในฤดูกาลนั้นเพียง สอง คะแนนหลังจากในช่วงเวลา สิบแปด เดือนที่แอนฟิลด์นะครับโรเจอร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมของกลาสโกว์เซลติกเมื่อเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบหก แล้วก็พาทีมคว้า สาม แต้มในฤดูกาลแรกที่คุมทีมโดยไม่แพ้ใครกับการแข่งขันในประเทศทุกรายการแล้วก็เป็นทีมเดียวจากสกอตแลนด์เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้ในศตวรรษนี้ฤดูกาลต่อมาครับโรเจอร์ยังพาเซลติกทำสถิติไม่แพ้ใครกับเกมในประเทศติดต่อกันถึง หกสิบเก้า นัด แล้วก็พาทีมเนี่ยคว้า สาม แชมป์เป็นฤดูกาลที่ สอง ติดต่อกันทั้งสกอตติชพรีเมียร์ลีกสกอตติชคัพและก็สกอตติชลีกคัพก่อนที่ตัดสินใจรับหน้าที่คุมทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในท้ายสุด ซึ่งล่าสุดนะครับไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้มีการเสนอค่าเหนื่อยให้กับเบรนแดน ร็อดเจอร์เป็น สาม เท่า เพื่อพยายามโน้มน้าวให้เขาเนี่ยออกจากเลสเตอร์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งโรเจอร์นะครับไม่สนใจข้อเสนอของสเปอร์ แล้วก็มีรายงานว่าสเปอร์นั้นอาจจะต้องล้มเลิกความพยายามในการชักชวนเขามาร่วมทีมในครั้งนี้ด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าสเปอร์นะครับก็มีความหวังนะครับที่จะได้ผู้จัดการทีมซึ่งเป็นตัวเลือกอันดับที่หนึ่งของพวกเขา หลังจากที่ยูเลียนนาเกลมันตกลงเข้าร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แหล่งข่าวของสเปอร์บอกกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าสโมสรยินดีที่จะเพิ่มเงินเดือนให้กับโรเจอร์เป็น สาม เท่า นั่นก็คือ สิบห้า ล้านปอนด์ต่อปี รวมถึงโบนัสด้วย เพื่อให้เขาเนี่ยทำหน้าที่แทนโชเซ่มูรินโญ่ที่ถูกไล่ออกไป โรเจอร์อาจจะได้เงินเดือน สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี และอาจจะเพิ่มแพ็กเกจเป็น สิบห้า ล้านปอนด์ก็เป็นได้ ซึ่งเหมือนกับข้อตกลงของเลสเตอร์ที่ร่ำรวยมหาศาลมอบให้กับโรเจอร์รวมถึง สาม ครั้ง โดยเท่ากับการลงนามเซ็นสัญญาตั้งแต่เดือนธันวาคมในปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว แถมสเปอร์นั้นต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับเลสเตอร์ด้วยนะครับแต่ประธานแดเนียลเลวีพร้อมที่ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อผู้จัดการทีมที่เขาชื่นชอบและก็ตามหาตลอดทั้งทศวรรษแต่ทว่าเลวีนะครับตระหนักถึงความยากลำบากในการชักชวนโรเจอร์มาคุมทัพ เพราะในขณะนี้โรเจอร์นำพาเลสเตอร์รั้งอันดับที่สามในตารางพรีเมียร์ลีกและก็อาจจะไม่แน่นอนว่าจะได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วย อย่างไรก็ตามนะครับตามที่สเปอร์ไม่ละเลิกความตั้งใจสำหรับเงื่อนไขที่จะเสนอให้กับโรเจอร์อิทธิไปทั่วโลกและก็สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกต่อมาแดนนี่มิลส์อดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ามาเสริมข่าวลือว่าผมอยากให้โรเจอร์กลับมารับงานที่สเปอร์นะครับหลังจากที่สเปอร์นั้นจะเพิ่มเงินเดือนนะครับให้เป็น สาม เท่าให้กับโรเจอร์ซึ่งโรเจอร์เป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของสเปอร์เพื่อมาทดแทนโชเซ่ มูรินโญ่นะครับแต่แหล่งข่าวบางแห่งชี้ชัดว่าค่าใช้จ่ายในการเซ็นสัญญากับกุนซือวัย สี่สิบแปด ปีรายนี้รวมถึงเงินเดือนและค่าตอบแทนที่สโมสรต้องจ่ายให้กับเลสเตอร์นั้นเนี่ยมันมากจนเกินไปและก็มีรายงานว่าสเปอร์ยังไม่ละทิ้งความหวังที่จะหลอกล่อโรเจอร์โดยเลเนียลเลวีเนี่ยต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะสามารถคว้าตัวโรเจอร์ได้สำเร็จดูเหมือนว่าอดีตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับจะตัดตัวเองออกจากการแข่งขันเพื่อรับงานคุมสเปอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซึ่งยอมรับว่าเขากระตือรือร้นที่จะดำเนินการเดินหน้าอยู่กับเลสเตอร์ต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับตามมิสเชื่อว่าโรเจอร์นั้นจะสามารถเปลี่ยนใจได้ทุกเมื่อหากสเปอร์พร้อมทุ่มเทอย่างหนักเพื่อร่วมงานกับโรเจอร์เพื่อตอบสนองต่อการคาดเดาว่าเลวีพร้อมที่จะเพิ่มเงินเดือนปัจจุบันของโรเจอร์เป็นสามเท่ากูรูกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่ามันยากมากนะครับที่จะปฏิเสธเมื่อมีคนมาเสนอเงินจำนวนมากที่น่าหัวเราะให้กับคุณทุกคนมีราคาไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนั่นจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจของเขาถ้าพวกเขาเนี่ยเสนอเงินให้ผมสามเท่าผมจะหันกลับมาพูดว่าผมต้องการรายได้เป็นสี่เท่าพวกเขาจะไปที่ไหนอีกสเปอร์เนี่ยต้องการดึงดูดใครอีกบ้างมาริซิโอ ซารีผมไม่เห็นว่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับจูเลียน นาเกลมันเนี่ยไปบาเยิร์นมิวนิกแทนฮาร์กส์ได้กล่าวว่าไม่ต้องขอบคุณนะครับผมอยากไปอยู่ที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมต่อไปสโมสรนะครับจะเริ่มมองหาได้ที่ไหน ถัดมาครับกลัชครุกนะครับนักวิเคราะห์ชื่อดังได้บอกกับ บี บี ซี Sport ด้วยว่าถ้าเบรนท์ โรเจอร์นะครับมาร่วมกับสเปอร์เขาจะพาจอห์นนี่อีแวนตามไปด้วยแน่นอนสเปอร์มีความเชื่อมโยงอย่างมากกับโรเจอร์หลังจากที่ไล่โชเซ่ มูรินโญ่พ้นจากตำแหน่งกุนซือจนถึงตอนนี้นะครับโรเจอร์เนี่ยทำเป็นไม่สนใจในการย้ายทีมไปที่ลอนเหนืออย่างไรก็ตามนะครับเลนี่มิลอ้างว่าสเปอร์เนี่ยยังไม่ลดละที่จะตามตื้อโรเจอร์เนื่องจากสโมสรรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนใจได้ทุกเวลาและครูกส์รู้สึกว่าถ้าโรเจอร์เนี่ยเซ็นสัญญากับสเปอร์จริงอีแวนเนี่ยอาจจะเป็นการเสริมทีมที่มีคุณภาพให้กับทัพไก่เดือยทองเขากล่าวว่าจอห์นนี่อีแวนซึ่งอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในขณะนี้ต้องทำประตูเพื่อกอบกู้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ถ้าโรเจอร์นั้นไปสเปอร์เขาอาจจะแย่กว่าหากไม่พาอีแวนไปด้วย ใครก็ตามนะครับที่เข้ามารับตำแหน่งที่สเปอร์นะครับมีแนวโน้มที่ต้องเซ็นสัญญาแบ็กที่แข็งแกร่งเข้ามาด้วยอีแวนเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจสำหรับสเปอร์อย่างแน่นอนหากมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นจริงอย่างไรก็ตามนะครับเลสเตอร์มีความมุ่งมั่นที่จะรักษาโรเจอร์ไว้กับทีมให้ได้ซึ่งพิสูจน์ตัวเองจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สำหรับข่าวต่อมาจิ้งจอกสาวเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมหญิงลงสนามในเกม เอฟ เอ Women Championship นัดสุดท้ายเปิดบ้าน คิงเพาเวอร์ส Stadium นะครับถล่มทีมเยือนดับอัศวินสลาตันแอตเลติกไปถึง สี่ศูนย์ ปิดฤดูกาลอย่างสวยงามจิ้งจอกสาวนะครับถูกหยุดสถิติชนะรวดในเกม เอฟ เอ Women Championship ไว้นัดที่สองหลังบุกไปพ่ายกับลูเวสทีมหญิงศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อเกมที่แล้วซึ่งมาเกมนี้นะครับลูกทีมของโจนาธานมอร์แกนระเบิดฟอร์มสุดฮอตถล่มเอาชนะซานตันทีมหญิงไปถึงสี่ประตูศูนย์จากการทำประตูของนาตาชาฟลินในนาทีที่ยี่สิบหกฮันนาเคนในนาทีที่สามสิบสองและสี่สิบสองก่อนที่ในครึ่งหลังนะครับจะได้มาประตูที่สี่จากการทำประตูเข้าประตูตัวเองนะครับของซาน่าวัสเชลนะครับมิดฟิลด์สาวของซานตันทีมจิ้งจอกสาวมีห้าสิบคะแนนจากยี่สิบนัดจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ เอฟ เอ Women Championship พร้อมกับได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นใน เอฟ เอ Women Super League ในฤดูกาลหน้าด้วยหลังจบเกมนะครับมีพิธีมอบถ้วยรางวัลและก็เหรียญรางวัลต่างๆให้กับจิ้งจอกสาวโดยในเกมนี้นะครับก็เป็นช่วงพิธีมอบถ้วยรางวัลแล้วก็มีการถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆรับชมผ่านทาง แอล ซี เอฟ ซี ที วี ด้วยนะจ๊ะ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ